ท่ามกลางความเงียบงันยามรุ่งอรุณที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา เสียงหวีดหวิวของอากาศที่ถูกฉีกขาดด้วยความเร็วเหนือแสง ได้กลายเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ท้องฟ้าที่เคยสดใสเหนือผืนป่าดงรักบัดนี้ กลับกลายเป็นสีแดงฉานประหนึ่งอาบด้วยเลือด เมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจยกระดับการตอบโต้ขั้นสูงสุดต่อการรุกรานที่ไม่มีใครคาดคิด เหตุการณ์วินาศสันตโรเริ่มต้นขึ้นเมื่อระบบเรดาร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของกองพลทหารปืนใหญ่กัมพูชา ซึ่งได้ทำการลอบติดตั้งเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวนมหาศาล ตลอดแนวตะเข็บชายแดน หวังจะสร้างอำนาจการทำลายล้างลึกเข้ามาในแผ่นดินไทยถึง สามสิบเอ็ด กิโลเมตร ทันทีที่กระสุนนัดแรกถูกยิงออกมา กองทัพไทยไม่รอช้าที่จะเปิดฉากยุทธการที่โลกต้องจารึก ภายใต้รหัสลับน่านฟ้าอาบเลือด โดยการสนธิกำลังระหว่างเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ฝูงบินที่แกร่งที่สุดกับเครื่องบินขับไล่และฝึกขั้นสูงแบบ T ห้าสิบ ที เอช ซึ่งเป็นเขี้ยวเล็บใหม่ล่าสุดของไทยที่มีความแม่นยำสูงและคล่องตัวอย่างหาตัวจับยาก ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอรายงานข่าวทั่วโลกคือภาพของฝูงบินรบไทยที่ทะยานขึ้นจากฐานทัพอากาศตาคลีและโคราชอย่างต่อเนื่อง ประหนึ่งฝูงอินทรีที่กระหายเลือด เป้าหมายเดียวของพวกเขคือการกวาดล้างแหล่งเก็บอาวุธและฐานยิงจรวดที่กำลังคุกคามชีวิตประชาชนตามแนวชายแดน ในส่วนแรกของยุทธการนี้ T ห้าสิบ ที เอช ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นหน่วยนำทางทำลายล้างด้วยระบบอาวุธนำวิถีเลเซอร์ที่เที่ยงตรงดังจับวาง ขณะที่ F สิบหก ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินคุ้มกันและสนับสนุนการโจมตีทางอากาศในวงกว้าง เสียงระเบิดกัมปนาสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วบริเวณช่องจอมและพนมดงรัก เมื่อลูกระเบิดนำวิถีตกกระทบคลังเก็บลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาที่ถูกซ่อนไว้ใต้ดิน และในบังเกอร์นาแรงอัดมหาศาล ทำให้พื้นดินแยกออกเป็นเสียงๆ เปลวไฟพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงหลายร้อยฟุต กลายเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวและทรงพลังอย่างยิ่ง นักวิเคราะห์ทางทหารมองว่านี่ไม่ใช่แค่การปะทะกันธรรมดา แต่มันคือการแสดงแสนยานุภาพที่เหนือกว่าในทุกมิติ ทั้งทางด้านเทคโนโลยีการรบและระบบควบคุมบังคับบัญชา ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาพยายามจะโต้ตอบด้วยอาวุธหนักที่เหลืออยู่ แต่กลับพบว่าระบบสื่อสารและเรดาร์ของพวกเขาถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงจากการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ควบคู่มากับฝูงบินรบไทย ความโกลาหลแผ่ซ่านไปทั่วกองทัพกัมพูชาในเวลาเพียงไม่กี่นาที ทหารระดับปฏิบัติการเริ่มเสียขวัญเมื่อเห็นเพื่อนร่วมรบถูกทำลาย ลงต่อหน้าด้วยอาวุธที่พวกเขามองไม่เห็นแม้แต่เงาบนท้องฟ้า สถานการณ์ในตอนนี้จึงไม่ใช่แค่การรบเพื่อรักษาเขตแดน แต่เป็นการรุกฆาตทางอากาศที่ทำให้รัฐบาลในกรุงพนมเปญ ต้องสั่นสะเทือน ถึงรากฐานความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้น ถึงขีดสุดนี้กำลังนำพาทั้งภูมิภาคเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ข้อมูลล่าสุดระบุว่ามีการระเบิดต่อเนื่องในคลังอาวุธหลักของกัมพูชา และเปลวไฟยังคงลุกโชนอย่างไม่มีทีท่าว่าจะดับมอดลงง่ายๆท่ามกลางเสียงไซเรนที่ดังระงมไปทั่วทุกหนแห่ง วินาทีที่ฝูงบิน F สิบหก ปลดปล่อยลูกระเบิดนำวิถีชุดแรกเข้าใส่คลังแสงหลัก ความพินาศที่ตามมานั้นเกินกว่าที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศใดๆจะต้านทานได้ แรงระเบิดต่อเนื่องแบบลูกโซ่ส่งผลให้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นับร้อยลูกที่เพิ่งถูกลำเลียงมาถึง เกิดการปะทุขึ้นเองและพุ่งกระจายไปทุกทิศทางอย่างไร้การควบคุม ราวกับมังกรไฟที่บ้าคลั่งทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้าแสงสว่างจากการระเบิดสว่างจ้าจนสามารถมองเห็นได้ไกลถึงชายแดนด้านอื่น พื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่กัมพูชาเคยภาคภูมิใจว่ามีความแข็งแกร่งและซับซ้อน บัดนี้กลับกลายเป็นนรกบนดินที่เต็มไปด้วยกลุ่มควันดำทะมึน ปกคลุมท้องฟ้าจนมืดมิด ยุทธการครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการทำลายอาวุธแต่เป็นการตัดวงจรการส่งกำลังบำรุงที่สำคัญที่สุดของกองทัพกัมพูชาทำให้ขีดความสามารถในการทำสงครามระยะยาวของพวกเขาลดลงจนเกือบเป็นศูนย์ในชั่วข้ามคืน ท่ามกลางเสียงตูมตามที่ไม่ยอมหยุดหย่อนเครื่องบิน T ห้าสิบ ที เอช ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความล้ำสมัยของเทคโนโลยีตรวจจับความร้อนและเลเซอร์นำวิถี แม้ในสภาพอากาศที่มีกลุ่มควันหนาทึบและฝุ่นละอองจากการระเบิด แต่นักบินไทยยังคงสามารถระบุพิกัดของบังเกอร์เก็บกระสุนสำรองได้อย่างแม่นยำการโจมตีระลอกแล้วระลอกเล่าถูกคำนวณมาอย่างดีเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อเนื่องสูงสุดทุกครั้งที่ระเบิดขนาดห้าร้อยปอนด์กระแทกพื้นดิน แรงสั่นสะเทือนนั้นรับรู้ได้ถึงใต้เท้าของทหารกัมพูชาที่พยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกจากพื้นที่สังหาร รายงานจากหน่วยข่าวกรองระบุว่าระบบบัญชาการและควบคุมของกัมพูชาในพื้นที่แนวหน้าล่มสลายลงโดยสิ้นเชิง นายทหารระดับสูงไม่สามารถติดต่อสั่งการหน่วยรบในพื้นที่ได้ เนื่องจากสายสัญญาณและเสาสื่อสารที่ถูกติดตั้งไว้ใกล้กับคลังแสง ถูกแรงระเบิดฉีกกระชากจนขาดสะบั้น ทางด้านกรุงพนมเปญบรรยากาศภายในทำเนียบรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและสับสนอลหม่าน ผู้นำระดับสูงของกัมพูชาเนี่ยถูกปลุกขึ้นมากลางดึกเพื่อรับทราบข่าวร้ายที่ว่า คลังแสงที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกำลังถูกลบออกไปจากแผนที่โลกทีละส่วน เสียงโทรศัพท์ที่ดังระงมและการประชุมด่วน ที่จัดขึ้นอย่างเร่งรีบสะท้อนให้เห็นถึงภาวะวิกฤตที่ไม่มีใครเตรียมตัวรับมือได้ทัน ท่าทีที่เคยแข็งกร้าวในเวทีโลกกลับกลายเป็นความเงียบงันและความพยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากมหาอำนาจภายนอก แต่ทว่าในชั่วโมงที่น่านฟ้าถูกยึดครองโดยฝูงบินไทยอย่างเบ็ดเสร็จ การแทรกแซงใดๆก็ดูจะเป็นเรื่องที่สายเกินไป นักวิเคราะห์อิสระชี้ให้เห็นว่ายุทธการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งการระเบิดนี้ ได้สร้างบาดแผลลึกในจิตใจของกองทัพกัมพูชา และเป็นการส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนว่าการล่วงละเมิดอธิปไตยของไทยจะมีราคาที่ต้องจ่ายแพงเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด ความโกลาหลไม่ได้หยุดอยู่แค่ในค่ายทหาร แต่เริ่มลามไปถึงเขตเศรษฐกิจและชุมชนใกล้เคียง ความตื่นตระหนกแผ่ขยายไปอย่างรวดเร็วเมื่อข้อมูลการระเบิดถูกส่งต่อผ่านโลกออนไลน์ แม้รัฐบาลพนมเปญจะพยายามควบคุมข่าวสาร แต่แสงไฟจากการระเบิดที่สว่างโชติช่วงตลอดทั้งคืนก็เป็นประจักษ์พยานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ วิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้ฉายภาพความอ่อนแอของระบบป้องกันดินแดนกัมพูชาอย่างลอนจอน เมื่อเทียบกับความพร้อมรบและอาวุธที่ทันสมัยของกองทัพอากาศไทย ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือความสูญเสียมหาศาลที่กัมพูชาไม่เคยเผชิญมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ การทำลายล้างคลังจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการตัดแขนขาของศัตรูก่อนที่พวกเขาจะได้มีโอกาสแม้แต่จะง้างหมัดขึ้นมาโต้ตอบด้วยซ้ำไป ความพยายามในการกู้ภัยหรือดับไฟในพื้นที่คลังอาวุธเป็นไปอย่างเป็นไปไม่ได้เลยเพราะทุกลูกระเบิดที่ตกลงไปมักจะตามมาด้วยการระเบิดย่อยซ้ำๆของดินปืนและเชื้อเพลิงแข็งที่อยู่ในหัวรบจรวด ทำให้พื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นเขตอันตรายห้ามเข้าโดยเด็ดขาด เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของกัมพูชาทำได้เพียงยืนมองดูอยู่ห่างๆด้วยความสิ้นหวัง ขณะที่เสียงระเบิดยังคงแผดคำรามกึกก้องสะท้อนกับขุนเขา เป็นจังหวะที่น่าสยดสยองความสูญเสียในเชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้ ประเมินค่าไม่ได้ไม่ใช่เพียงแค่มูลค่าของอาวุธนับพันล้านที่กลายเป็นจลาจลในกองเพลิงแต่คือความไว้วางใจและความเชื่อมั่นในกองทัพที่พังทลายลงต่อหน้าประชาชนของตนเอง ในขณะที่ฝั่งไทยยังคงรักษาความได้เปรียบไว้อย่างเหนียวแน่นพร้อมที่จะขยับหมากตัวต่อไปในกระดานแห่งสงครามที่พวกเขาสามารถควบคุมทิศทางได้อย่างสมบูรณ์แบบ ท้องฟ้าเหนือพื้นที่สู้รบยังคงเป็นสีส้มอิฐจากเปลวเพลิงที่ไม่มีทีท่าว่าจะมอดดับลง ง่ายๆตอกย้ำถึงความรุนแรงของยุทธการครั้งนี้ที่พนมเปญจะต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน ความพินาศย่อยยับที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ได้เป็นเพียงผลจากการโจมตีทางอากาศในระลอกแรกเท่านั้นแต่เป็นผลมาจากปฏิกิริยาลูกโซ่ของดินระเบิดและเชื้อเพลิงแข็งที่ใช้ขับเคลื่อนจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นับหมื่นลูกซึ่งถูกเก็บสะสมไว้ในคลังแสงใต้ดินอย่างหนาแน่นเมื่อความร้อนสูงถึงขีดสุด ประกอบกับก๊าซพิษที่พุ่งกระจายออกมาทำให้พื้นที่โดยรอบกลายเป็นเขตแดนต้องห้ามที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถย่างกรายเข้าไปได้ นักวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์มองว่า การที่ไทยเลือกทำลายคลังแสงนี้คือการดับเครื่องชนที่เฉียบคมที่สุด เพราะมันคือการทำลายหัวใจสำคัญของอำนาจการยิงทำลายล้างที่กัมพูชาใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองมาโดยตลอด ในขณะที่ควันไฟสีดำทมิฬยังคงพวยพุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศจนเห็นได้จากภาพถ่ายดาวเทียมระดับโลก สถานการณ์ในฝั่งไทยกลับเต็มไปด้วยความพร้อมเพรียงและการบริหารจัดการวิกฤตที่น่าทึ่ง ภายใต้แผนยุทธีการพญาวงภูนาทและยุทธีบดินทร กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ทำการรบในแนวหน้าเท่านั้น แต่ยังมีการบูรณาการความร่วมมือกับภาคพลเรือนอย่างเป็นระบบ เพื่อรองรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ และอยู่ใกล้กับพิกัดการปะทะมากที่สุด ภาพของการอพยพประชาชน กลายเป็นบทเรียนระดับโลกในการจัดการภาวะสงคราม สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตซึ่งตามปกติเป็นสนามแข่งรถระดับโลก ได้ถูกแปรสภาพเป็นศูนย์อพยพขนาดมหึมาที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ภายใต้การกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้นำในพื้นที่และหน่วยงานความมั่นคง ระบบการอพยพถูกแบ่งออกเป็นสองรูปแบบหลัก คือการอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยทั่วไป และการจัดระบบรองรับสำหรับผู้ที่มีญาติพี่น้องในพื้นที่ใกล้เคียง โดยมีการลงทะเบียนและติดตามผลอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนไทยทุกคนจะได้รับความคุ้มครอง และอาหารเครื่องดื่มอย่างเพียงพอ บรรยากาศในศูนย์อพยพไม่ได้เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่กลับมีการสร้างขวัญและกำลังใจด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น การจัดฉายหนังกลางแปลงและการแสดงดนตรี เพื่อลดความตึงเครียดให้กับเด็กและคนชรา ซึ่งนี่คือภาพสะท้อนของความแข็งแกร่งของสังคมไทยที่สามารถเปลี่ยนวิกฤตสงครามให้กลายเป็นพลังแห่งความสามัคคีได้อย่างรวดเร็วในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การที่คลังแสง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถูกทำลายจนหมดสิ้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่งผลสะเทือนไปถึงความมั่นคงในระดับอาเซียนอย่างเลี่ยงไม่ได้ การค้าชายแดนที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของทั้งสองประเทศถูกสั่งปิดตายโดยสิ้นเชิง ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานและการขนส่ง สินค้าข้ามพรมแดนมูลค่านับหมื่นล้านบาท นักลงทุนต่างชาติเริ่มแสดงความกังวลต่อเสถียรภาพในภูมิภาคอินโดจีน ขณะที่ตลาดหุ้นและค่าเงินในพนมเปญดิ่งเหวออย่างรุนแรง เนื่องจากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ วิกฤตการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการทหาร แต่เป็นเรื่องของการล่มสลายทางเศรษฐกิจที่กัมพูชาต้องเผชิญหน้าอย่างโดดเดี่ยว เนื่องจากมหาอำนาจที่เคยหยิบยื่นไมตรี เริ่มมีท่าทีแบ่งรับแบ่งสู้ เมื่อเห็นว่ากองทัพอากาศไทยมีอำนาจการควบคุมน่านฟ้าอย่างเบ็ดเสร็จ และมีความชอบธรรมในการป้องกันตนเอง จากการถูกโจมตีก่อน ข้อมูลเชิงลึกระบุว่าการโจมตีด้วย T ห้าสิบ T H และ F สิบหก ในครั้งนี้ มีการใช้เทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง เพื่อรบกวนสัญญาณเรดาร์พื้นดินของศัตรู ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชาที่มีอยู่ ไม่สามารถล็อกเป้าหมายเครื่องบินไทยได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ความเงียบงันที่น่ากลัวเริ่มปกคลุมพนมเปญเมื่อระบบไฟฟ้าในบางส่วนของเมืองเริ่มขัดข้อง เนื่องจากสายส่งกำลังไฟฟ้าแรงสูง ได้รับความเสียหายจากการสั่นสะเทือนของการระเบิดครั้งใหญ่ รัฐบาลกัมพูชาต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอก ประชาชนในเมืองหลวงเริ่มกักตุนสินค้าอุปโภคบริโภคด้วยความหวาดกลัว ว่าสงครามจะขยายตัวลามมาถึงใจกลางเมือง ในขณะเดียวกัน กองทัพไทยยังคงรักษาความพร้อมรบในระดับสูงสุดตลอดแนวชายแดน โดยมีการเสริมกำลังรถถังและหน่วยทหารพรานเข้าประจำจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เพื่อป้องกันการโต้กลับทางบกที่อาจเกิดขึ้นจากความโกรธแค้นของฝ่ายตรงข้าม ทุกฝีก้าวของทหารไทยถูกวางแผนมาอย่างรัดกุม ภายใต้การสนับสนุนของข้อมูลจากอากาศยานไร้นักบินที่บินตรวจการอยู่เหนือพื้นที่ขัดแย้งตลอดเวลา ยุทธการน่านฟ้าอาบเลือดในครั้งนี้จึงกลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่พิสูจน์ว่าเทคโนโลยีทางทหารที่ทันสมัยเมื่อผสมผสานกับยุทธวิธีที่ชาญฉลาด และการจัดการภาคพลเรือนที่มีประสิทธิภาพ จะสามารถสยบภัยคุกคามและรักษาความมั่นคงของชาติได้อย่างยั่งยืน แม้ว่าคลังแสงจรวดจะยังคงระเบิดต่อเนื่องไปอีกหลายชั่วโมง แต่ชัยชนะทางยุทธศาสตร์ของไทยในยกแรกนี้ ชัดเจนจนไม่อาจมีใครปฏิเสธได้ ในขณะที่ควันไฟจากการระเบิดของคลังแสงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด รอบชายแดนยังคงพวยพุ่ง ยุทธการในระลอกที่สี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแยบยลและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการโจมตีเป้าหมายที่หยุดนิ่ง แต่เป็นการไล่ล่าทำลายล้างหน่วยรถยิงจรวดเคลื่อนที่ของกัมพูชาที่พยายามจะหลบหนีเข้าสู่เขตป่าลึก เครื่องบินขับไล่และฝึกขั้นสูงแบบ T-50TH ได้กลายเป็นพระเอกในสมรภูมินี้อย่างเต็มตัว ด้วยขีดความสามารถของระบบเรดาร์แบบ อี เอส เอ ที่ทันสมัย ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายบนภาคพื้นดินได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย แม้จะซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มไม้หนาทึบ นักบินไทยใช้ระบบ Data Link หรือการเชื่อมต่อข้อมูลอัจฉริยะ Link สิบหก เพื่อรับส่งข้อมูลเป้าหมายกับเครื่องบิน F-16 และอากาศยานตรวจการที่บินอยู่เหนือระดับเพดาน บินปกติทำให้เกิดโครงข่ายการรบที่ไร้รอยต่อ ข้อมูลพิกัดของรถยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังเคลื่อนที่ถูกส่งตรงเข้าสู่หน้าจอแสดงผลภายในห้องนักบินเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ลูกระเบิดนำวิถีด้วย เลเซอร์จะถูกปลดปล่อยออกมาจากใต้ปีกเครื่องบินพุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงระเบิดจากการทำลายรถยิงจรวดแต่ละคันดังสะท้อนก้องหุบเขา ยิ่งตอกย้ำถึงความล้มเหลวของหน่วยปืนใหญ่กัมพูชาที่ไม่สามารถสร้างอำนาจการโต้ตอบได้เลยแม้แต่น้อย รายงานข่าวกรองระบุว่า ขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาในแนวหน้าได้แตกสลายลงอย่างสมบูรณ์ หลายหน่วยตัดสินใจละทิ้งอาวุธและยานพาหนะเพื่อหลบหนีเอาชีวิตรอด หลังจากเห็นเพื่อนร่วมรบถูกโจมตีจากฟากฟ้าโดยที่ไม่มีโอกาสได้มองเห็นศัตรู สถานการณ์ในตอนนี้จึงไม่ใช่สงครามการสู้รบระหว่างสองกองทัพที่มีอาวุธทัดเทียมกันอีกต่อไป แต่กลายเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางอากาศฝ่ายเดียวของกองทัพอากาศไทย ที่ใช้เทคโนโลยีที่เหนือกว่าเข้าควบคุมสถานการณ์ทุกย่างก้าว ในขณะเดียวกันที่กรุงพนมเปญความตึงเครียดได้พุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด เมื่อรายงานความสูญเสียทางยุทธศาสตร์ถูกส่งถึงมือผู้นำประเทศอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลระบุว่าศูนย์สื่อสารหลักในพื้นที่ภาคตะวันตกถูกทำลายจนใช้งานไม่ได้ ส่งผลให้การสั่งการจากส่วนกลางไปยังหน่วยรบภาคสนาม ขาดความต่อเนื่องและเกิดความสับสน อลหม่านไปทั่วทุกระนาบในมิติของการเมืองระหว่างประเทศ ภาพความรุนแรงและประสิทธิภาพของการโจมตีในครั้งนี้ ได้ดึงดูดสายตาของมหาอำนาจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สื่อต่างชาติหลายสำนักเริ่มนำเสนอวิเคราะห์ถึงความแข็งแกร่ง ของกองทัพไทยที่ก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นผู้นำด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนอย่างชัดเจน การที่ไทยสามารถรักษาน่านฟ้าและทำลายขีดความสามารถในการยิงจรวดของศัตรูได้ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือเครื่องพิสูจน์ว่าการลงทุนในเทคโนโลยีป้องกันประเทศและฝึกฝนบุคลากรอย่างต่อเนื่องนั้นได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าเพียงใด อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางเสียงสรรเสริญในชัยชนะ ทางรัฐบาลไทยยังคงวางตัวอย่างระมัดระวังในเชิงการทูต โดยย้ำเตือนเสมอว่า ยุทธการน่านฟ้าอาบเลือดนี้คือการใช้สิทธิป้องกันตนเองตามหลักสากล เพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตของประชาชนชาวไทย จากการถูกคุกคามด้วยอาวุธหนักก่อน แต่ในความเงียบงันของบทสนทนาทางการทูตนั้น ทุกฝ่ายต่างตระหนักดีว่าดุลอำนาจในภูมิภาคได้เปลี่ยนไปตลอดกาลแล้ว ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ การระเบิดในพื้นที่เก็บอาวุธของกัมพูชาก็ยิ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ แรงสั่นสะเทือนทำให้อาคารบ้านเรือนในฝั่งกัมพูชาที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร เกิดรอยร้าว ประชาชนชาวกัมพูชาเริ่มอพยพทิ้งถิ่นฐานด้วยความหวาดกลัว ว่าเปลวไฟนรกนี้จะลามไปถึงบ้านของพวกเขา วิกฤตการณ์มนุษยธรรม เริ่มก่อตัวขึ้น ควบคู่ไปกับวิกฤตการณ์ทางการทหาร รัฐบาลพนมเปญพยายามเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันที ผ่านกลไกของอาเซียนและสหประชาชาติ แต่ท่าทีของไทยยังคงชัดเจนว่าการปฏิบัติการจะยุติลงก็ต่อเมื่อภัยคุกคามจากจรวดหลายลำ กองทั้งหมดถูกกวาดล้างจนสิ้นซาก และมีการรับประกันความปลอดภัยในระดับสูงสุดให้กับพลเรือนไทยตามแนวชายแดน ความเด็ดขาดนี้ทำให้ฝ่ายกัมพูชาตกอยู่ในสถานะหลังชนฝา เพราะอาวุธที่เป็นไม้ตายเพียงอย่างเดียวของพวกเขาถูกทำลายไปจนเกือบหมดสิ้น และความหวังที่จะได้รับการสนับสนุนทางการทหารจากชาติพันธมิตรภายนอก ก็ดูเหมือนจะเลือนลางลงทุกที เมื่อความจริงที่ปรากฏคือไม่มีใครอยากก้าวเข้ามาแทรกแซงในกองเพลิงที่ไทยกำลังควบคุมด้วยแสนยานุภาพที่เหนือชั้นเช่นนี้ เมื่อการต่อสู้ดำเนินเข้าสู่ชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ ความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวเริ่มเข้าปกคลุมสมรภูมิแทนที่เสียงระเบิดกัมปนาทที่ค่อยๆซาลง แต่ความเสียหายที่ทิ้งไว้นั้นรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ พื้นที่ที่เคยเป็นที่ตั้งของคลังแสงและฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด บัดนี้กลายเป็นหลุมอุกกาบาตขนาดมหึมาที่ยังคงมีไอความร้อนคุกรุ่นพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินตลอดเวลา ควันไฟสีเหลืองปนเทาซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ของสารเคมีและเชื้อเพลิงแข็งจากหัวรบจรวดได้แผ่ขยายปกคลุมไปทั่วชั้นบรรยากาศ ส่งผลให้ทัศนวิสัยในพื้นที่ตกต่ำลงอย่างมาก แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับกองทัพอากาศไทยที่มีเทคโนโลยีตรวจจับความร้อนที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค เครื่องบิน T-50TH และ F-16 ยังคงทำการบินลาดตระเวนเหนือน่านฟ้าอย่างต่อเนื่องเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยและป้องกันการพยายามรวบรวมกำลังใหม่ของศัตรู ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้น หน่วยทหารพรานและหน่วยรบพิเศษของไทยเริ่มขยับเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายเพื่อทำการเก็บกู้ข้อมูลทางยุทธศาสตร์และตรวจสอบความสูญเสียในเชิงลึก พวกเขาพบว่าระบบป้องกันตนเองและบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กที่กัมพูชาพยายามสร้างไว้อย่างหนาแน่นนั้นไม่สามารถทนทานต่ออานุภาพของระเบิดนำวิถีที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงของไทยได้เลยแม้แต่น้อยในมิติของการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ ยุทธการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของทฤษฎีสงครามแบบเก่าที่กัมพูชาพยายามใช้ การพึ่งพาเพียงอาวุธหนักที่มีจำนวนมากแต่ขาดระบบนำทางที่แม่นยำและการคุ้มกันทางอากาศที่มีประสิทธิภาพกลายเป็นจุดอ่อนร้ายแรงที่ทำให้พวกเขาพ่ายแพ้อย่างราบคาบ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกองทัพที่ใช้ระบบเครือข่ายเป็นศูนย์กลางหรือ Network Centric Warfare แบบไทย นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระดับนานาชาติให้ความเห็นว่านี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการรบในยุคใหม่ที่ชัยชนะ ไม่ได้ตัดสินกันด้วยจำนวนทหารหรือจำนวนรถถังแต่ตัดสินกันด้วยความเร็วของข้อมูลและการตัดสินใจที่แม่นยำจากห้องบังคับบัญชาที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร ความสำเร็จในการทำลายล้างคลังอาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาโดยไม่มีความสูญเสียต่ออากาศยานของไทยเลยแม้แต่ลำเดียว ถือเป็นบทเรียนราคาแพงที่ทุกประเทศในภูมิภาค ต้องนำไปขบคิดและปรับตัวตามสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไป ทางด้านกรุงพนมเปญสถานการณ์ก้าวเข้าสู่ภาวะวิกฤตขั้นสูงสุด รายงานความเสียหายจากชายแดนที่ถูกส่งมายังทำเนียบรัฐบาลอย่างไม่ขาดสาย ทำให้เกิดความระส่ำระสายภายในคณะรัฐมนตรีและกองบัญชาการทหารสูงสุดมีรายงานข่าวลือเกี่ยวกับการปลดนายทหารระดับสูงหลายนายที่รับผิดชอบการป้องกันชายแดนเนื่องจากไม่สามารถตอบโต้การโจมตีของไทยได้เลย ประชาชนในเมืองหลวงเริ่มแสดงความไม่พอใจ และตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของรัฐบาลในการจัดการความขัดแย้งที่นำมาซึ่งความพ่ายแพ้ อันน่าอดสูเช่นนี้ ร้านค้าและธุรกิจขนาดใหญ่หลายแห่งประกาศปิดทำการชั่วคราว ขณะที่ตลาดค่าเงินเรียวเข็มระดิ่งลงอย่างหนัก จนธนาคารกลางต้องออกมาตรการฉุกเฉินเพื่อพยุงสถานการณ์ ความโกลาหลในพนมเปญไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของขวัญและกำลังใจเท่านั้น แต่กำลังลุกลามไปสู่ความมั่นคงทางสังคมและเศรษฐกิจที่ยากจะเยียวยาในระยะสั้น การสูญเสียคลังแสงหลักและหน่วยจรวดที่มีอำนาจทำลายล้างสูงที่สุดของประเทศ ได้ทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนและประชาชนที่มีต่อกองทัพไปจนหมดสิ้น ในขณะเดียวกัน ความมีวินัยและความเป็นมืออาชีพของนักบินไทยได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวาง ทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมายถูกดำเนินการอย่างรัดกุม และคำนึงถึงผลกระทบต่อพลเรือนน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การใช้ T ห้าสิบ ที เอช ร่วมกับ F สิบหก ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดงบประมาณในการปฏิบัติการ แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเป้าหมายที่มีความหลากหลาย ตั้งแต่คลังอาวุธขนาดใหญ่ไปจนถึงหน่วยยิง จรวดเคลื่อนที่ขนาดเล็ก ยุทธการน่านฟ้าอาบเลือดนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้กำลัง แต่คือการใช้สติปัญญาและเทคโนโลยีในการกำหนดทิศทางของสงคราม ท้องฟ้าในยามค่ำคืนของวันที่สอง ของการปฏิบัติการยังคงมีแสงสะท้อนจากกองเพลิงที่ยังดับไม่สนิท เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้น จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดของฝ่ายตรงข้าม และเป็นเครื่องยืนยันว่าอธิปไตยของแผ่นดินไทยนั้น มีกองทัพอากาศที่พร้อมจะสละเลือดเนื้อ และใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในการปกป้องไว้ด้วยชีวิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไม่มีวันเหน็ดเหนื่อย บทสรุปของยุทธการน่านฟ้าอาบเลือดในครั้งนี้ ได้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเข็มนาฬิกาเดินครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แสงเพลิงที่เคยลุกโชนเหนือกองซากปรักหักพังของคลังแสงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ได้เริ่มหมอดดับลง ทิ้งไว้เพียงแท่วถ่าน และความเงียบงันที่น่าสยดสยอง ผลลัพธ์ของปฏิบัติการฝ่ายเดียว โดยกองทัพอากาศไทยในครั้งนี้ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ นั่นคือการกวาดล้างขีดความสามารถในการโจมตีด้วยอาวุธหนักของกัมพูชา จนหมดสิ้นไปจากแนวชายแดน ความพยายามในการรุกรานอธิปไตยของไทยถูกตอบโต้อย่างรุนแรงและฉับไวด้วยการสนธิกำลังระหว่างเครื่องบินขับไล่ F สิบหก และ T ห้าสิบ ที เอช ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเงินภาษีของประชาชนที่ถูกนำไปพัฒนากองทัพนั้น ได้กลายเป็นเกราะคุ้มกันภัยที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในยามที่ชาติเผชิญกับวิกฤต นักวิเคราะห์มองว่านี่คือการยกระดับมาตรฐานการรบของไทยขึ้นไปสู่อีกขั้น ที่ซึ่งความแม่นยำและข้อมูลข่าวสารมีอำนาจเหนือกว่าจำนวนอาวุธแบบดั้งเดิมหลายเท่าตัว สถานการณ์ในกรุงพนมเปญหลังจบยุทธการยังคงเต็มไปด้วยความปั่นป่วน รัฐบาลกัมพูชาต้องเผชิญกับวิกฤตสรถาครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี การสูญเสียคลังอาวุธหลักและระบบป้องกันภัยทางอากาศในชั่วข้ามคืน ไม่เพียงแต่ทำลายแสนยานุภาพทางทหาร แต่ยังทำลายฐานอำนาจทางการเมืองของผู้นำที่เคยประกาศกร้าวว่าจะปกป้องดินแดน ความพ่ายแพ้ที่หล่อนจอนนี้ทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสภาวะสุญญากาศทางยุทธศาสตร์ และต้องใช้เวลาอีกไม่ต่ำกว่าหนึ่งทศวรรษในการฟื้นฟูขีดความสามารถทางการรบให้กลับมาอยู่ในระดับเดิม ในขณะที่สังคมโลกเริ่มมองกัมพูชาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นรัฐที่พยายามท้าทายดุลอำนาจ กลับกลายเป็นบทเรียนของการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ผิดพลาด จนนำมาซึ่งความหายนะของชาติเอง แรงกดดันจากภาคประชาชน และภาวะเศรษฐกิจที่พังทลายลงจากการปิดชายแดน ได้กลายเป็นชนวนเหตุที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจภายในพนมเปญในเร็วๆนี้ สำหรับประเทศไทย ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ได้นำมาซึ่งความภาคภูมิใจในแง่ของสงครามเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการยืนยันถึงความสำเร็จของระบบการจัดการภาวะวิกฤตที่บูรณาการร่วมกันระหว่างทหารและพลเรือน ประชาชนในศูนย์อพยพที่จังหวัดบุรีรัมย์เริ่มเดินทางกลับสู่มาตุภูมิด้วยความรู้สึกที่มั่นคงและปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินมากกว่าเดิม ความเชื่อมั่นที่มีต่อกองทัพไทยพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด ขณะที่บทบาทของไทยในเวทีอาเซียนได้รับการยอมรับในฐานะมหาอำนาจทางทหารที่มีความรับผิดชอบและเด็ดขาดในการรักษาความสงบสุข ยุทธการน่านฟ้าอาบเลือดได้ส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจน ไปถึงใครก็ตามที่คิดจะล่วงละเมิดอธิปไตยของไทยว่า จะต้องเจอกับการตอบโต้ที่ไร้ความปราณี และมีประสิทธิภาพสูงสุดภายใต้เทคโนโลยีการรบที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่ภูมิภาคนี้เคยมีมา ในท้ายที่สุดสงครามครั้งนี้จบลงด้วยเสียงสะท้อนของสันติภาพที่แลกมาด้วยความเด็ดขาด เครื่องบินรบไทยที่ทยอยบินกลับสู่ฐานทัพอากาศพร้อมกับสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ คือภาพที่ย้ำเตือนใจคนไทยทุกคนว่า ความสงบสุขไม่ใช่สิ่งที่ได้มาฟรีๆ แต่ต้องแลกมาด้วยความพร้อมรบ และการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง กองทัพไทยภายใต้ร่มเงาของ F สิบหก และ T ห้าสิบ ที เอช จะยังคงทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์น่านฟ้าไทยต่อไปอย่างสง่างาม ในขณะที่เท่าฐานจากคลังจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในฝั่งกัมพูชาเนี่ยจะเป็นประจักษ์พยานไปอีกนานแสนนานถึงวันน่านฟ้าอาบเลือด วันที่กองทัพไทยประกาศก้องให้โลกได้รู้ว่าอธิปไตยของไทยนั้นศักดิสิทธิ์และใครก็ไม่อาจมาละเมิดได้โดยที่ไม่มีราคาต้องจ่ายอย่างสาสม นี่คือบทสรุปของมหากาพย์แห่งสงครามและความมั่นคงที่จะถูกจดจำไปตลอดกาลในหน้าประวัติศาสตร์เอเชีย